สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอ่าตอนนี้น้องดาวอยู่ ที่ตลาดเช้านครหลวงเวียงจันทน์
เคยมาบ่ล่ะ
น้องดาวก็บ่เคยมาจักเทื่อนะก็มาเป็นครั้งแรก
รู้สึกจั่งใด
รู้สึกโอ
รู้สึกแบบใดแบบ
รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุข ที่ได้ไปไปเที่ยว
มื้อนี้จะไปเที่ยวไสแด่เนาะ
ไปเที่ยวธาตุหลวง
แล้วหยังตื่ม
ไปเล่นประตูไส
แล้วก็ไปไสอีก ไปวัดแม่นบ่
ไปวัด
เราต้องไปวัดไปหยังแบบไปให้มันครบเนาะ เพราะว่าถ้ามาเวียงจันทน์เราไป เบิ่งมันบ่ครบแสดงว่าเรา มาบ่ฮอดแม่นมาบ่ฮอดเวียงนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองพี่น้อง
บ่ได้ไป โดย
นั่นแหละครับ
เป็นจั่งใดเราไปติดตามเบิ่งกันเลย
แม่แต่ก่อนคนเวียงจันทน์นี่หว่า แม่อยู่เวียงจันทน์นี่หว่า
เที่ยวก็เป็นว่ากันเดียวเบิ่งแต่ละนะบ้านมัน เที่ยวเบิ่งกันนะ มันคืออยู่ใต้มันขึ้นเขาปลูก
เนี่ยน้องดาวก็บอกเออชวนแม่มานำเด้อไม่ใช่ว่าจะมาคนเดียว
ด้วย
เออแม่มาเอามา
สวัสดีพี่น้องทุกคนวันนี้ก็จะพาน้องชายอุดมกับน้องดาวไปเลาะตลาดเช้านะครับ พี่น้องตอนเช้าไม่ใช่ตอนตอนเที่ยง ไปหากินข้าวกันเนาะ บ่ได้มาโดนเติบละประมาณ ห้าหกปีละ โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะหลังจากที่อยู่ บนเขาบนดอยมาดนแล้วก็ลองมา ในเวียง ดนๆดำเทื่อเนาะพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจเนาะได้มาเมืองใหญ่ ตื่นเต้นบ่น้องดา ตื่นเต้นบ่ <laughs> ได้เห็นรถหลายๆ
ตึกสูงสูง
อยู่บ้านเฮามีบ่ตึกสูง มีบ่
มี
มีแต่ต้นไม้สูง <laughs> อันนี้ก็คืออ้ายเพิ่นมาฝั่งไทยเนาะพี่น้องพาไปเที่ยว พาไปเข้าห้าง อันนี้ก็คือตลาดเช้าเนาะพี่น้อง ไปเลาะตลาดเช้า
ตอนนี้น้องดาวอยู่ ตู้ใส่
เคยมาบ่
มาครั้งแรกเลย
ครั้งแรก เห็นแล้วรู้สึกจั่งใด
ตื่นเต้น
ผ่านมา เคยเห็นบ่
บ่เออเคยเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์เคยเห็นหมู่คู่ลงจังนั้นแต่เฮา
แม่นอิจฉาเขาบ่
อ่าอิสาอะตอนนี้น้องดาวก็ได้ไป
เนาะ
ไปไปเห็นตัวจริง
ไปเฮาไปพุ่นไป ไปเฮาไปเบิ่ง นั่นก็คือสำนักงานนายกรัฐมนตรี แห่งสปปลาว เรื่องหัว สวยงามหลายพี่น้องแบบว่า สร้างมาแต่ดนเนาะบ่ก็บ่ฮู้รายละเอียดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ เพราะว่า <laughs> ก็เป็นคนลาวอยู่แต่ว่าแบบ ประวัติศาสตร์มันดนแล้วเนาะ ของกินบ่กินมันก็เน่าของเก่าบ่เล่ามันก็ลืมหั้นแหละจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเนี่ยเพราะว่าข้อมูลบ่ครบถ้วนเนาะพี่น้อง นั่นก็คือรูป อะไรวะรูปพระลักษมณ์พระราม เกี่ยวกับวรรณคดีลาวเนาะ คล้ายๆประตูชัยที่ปารีสแต่ว่ามันจะมีลักษณะแตกต่าง แล้วก็คล้ายคลึงกันนะครับ ทุกคน มันจะมีชี้ประตูเนาะ ทางขึ้นทางล่องมันจะมีแบบ เจ็ดชั้นอ่ะเดี๋ยวก็จะพาทุกคนขึ้นดูข้างบนนะครับพี่น้อง ขึ้น ครั้งแรกบ่ได้มาลาวเนี่ย
ฮะ
ครั้งแรกมันบ่
โดยโดยโดยครั้งแรก
บ่เคยมาจักเทื่อ
ยังไม่เคยมาเลย
เนาะ <laughs> แตกต่างจากเมืองไทยดีบ่
มันก็แตกต่างเนาะ ความตั้งใจว่าสิสิมาบ่ได้มานะ
โดยโดย
นี่เทื่อแรกเลย
มันก็ มันก็คล้ายคลึงแล้วก็แตกต่างกันแม่นบ่
มา ฮะ โดยโดย
อ๋อ
แบบ ชีวิตแบบมันมัน วิถีชีวิตแบบมัน บ่คือกันนะ
โดยโดย
แบบแบบเป็นแบบธรรมชาติทำนี่อย่างนะ
โดยโดย
บ้านค่อยมีแต่เมืองหลวงอะไรมีแต่รถมีแต่ลาลาย
โดยโดยโดย
คือว่า เดือนแรกนี่มามาสัมผัส ก็เลยดีใจหลาย
โดย
ดีใจหลาย
ไปไปเลาะกัน เสียที่บ่ได้ขึ้นข้างบนนะครับพี่น้องเพราะว่าเขาปิดซ่อมแซมนะครับ ก็เลยอดไม่ได้ขึ้นนะ ก็จะถ่ายข้างล่างนี่ครับ ข้างบนไม่ได้ขึ้นครับ
เขาบอกแม่ไหน
บ่ประตูใส่
โอ้งาม
อ๋อ
ไม่เธอเดียวเราก็มีความสุขเลย
โง่ดีใจบ่
เอ๊ะ <laughs> อ้ายดีใจหลาย
เอ้ยยังมาเที่ยวอีกบ่มื้อหน้าน่ะ
ถ้ามีเวลามื้อหน้าจะไปอีก
อ๋อไปขายข้าวโพดก่อนเต้
<laughs> ได้เงินก็พูดแล้วก็ไป <laughs> ไปเที่ยวอีก
ได้เงินขายไก่เด้ ไก่มีตัวเดียวตายแล้วเต้เดี๋ยวนี้
ขายไข่เป็ดไข่ไก่
เอาพลังที่ว่าเราเที่ยวอ่าประตูไซแล้วเราจะไปไสต่อ
อ่า ไป ไปวัด
วัด เที่ยวหาดหลวงอ่าไปเที่ยวประตูไซแล้วเราสิไปไสต่อดาว
ไป ประตูไซ ว้า
ไปอยู่โรงพยาบาลละน้องเขาว่าที่
อ่ามื้อนี้น้องดาวสิพาทุกคนไปเที่ยว ธาตุหลวงเนาะทุกคน
เคยเห็นบ่น้อง เคยเห็นน้องดาวเคยเห็นบ่
บ่บ่เคยเห็น
เห็นแต่ไหน
เห็นแต่ในโทรศัพท์
<laughs> เดี๋ยวนี้มาเห็นตัวจริงเนาะ
ไปเป็นจั่งใดไปเบิ่งกัน
รู้สึกว่าจั่งใดบ่งามบ่งามเบิ่งแหม
งาม
งามบ่งามบ่เนาะ ตื่นตาตื่นใจบ่ ตื่นเต้นบ่ที่ได้มาเห็นบ่
เทรน
<laughs> ไปไปชมกันเลยเนาะไป อันนี้ก็คือพระธาตุหลวงนะครับพี่น้อง สร้างขึ้น พันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ โดยแม่นเจ้าสยาเชษฐาธิราช เป็นผู้สร้างเนาะ
มาแต่ยังมือคือยังมือเวนบ่ได้มาจักเทื่อ เจ้าใจเสียทาดีลาบนะ มันอยู่ไกลโพดอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆนะ
ว้าวมาฮอดตาดหลวงแล้วพี่น้อง โอ้โห งามหลาย
ใช่ละติ ตัดช่วงอ่ะใช่
พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ บ่ได้มาตั้งห้าปีเนาะพี่น้อง ความเจริญก็แบบว่าเปลี่ยนแปลงไปเนาะ อันนั้นคือวัดคู่บ้านคู่เมือง
บ่ถ่ายเด้อผมบ่เสียเงินเด้อจะถ่ายเด้อ
ค่อยไหม
อ้าวโชคเอาใจ
เอาไว้บ่
โชคหมานเด้อปล่อยนกปล่อยหนู
บินบ่ได้ซ้ำ
อันนี้เพิ่นไหว้เจ้าสัญญาสถาธิราชเนาะครับ เป็นเจ้าชีวิตลาว เมื่อก่อนนะครับ สมัยลาวล้านช้างเนาะ
เอาไปแจ้งเกิดไปแจ้งเกิด
อันนี้ก็คือ
ดาวเพิ่นดีใจ
อยู่ไสนี่น้อง อืม อันนี้อยู่ไส
สัตว์ห่วง
งามบ่เห็นตัวจริงใกล้ๆเนี่ย อยากเข้าไปเบิ่งบ่ สิเข้าไปเบิ่งบ่
บ่เบิ่งอยู่
อือสิบ่หยังเข้าไปในมันจังแบบ ถ้าบ่ฮอดในมันก็บ่คือมาบ่ฮอดนั่นล่ะ สุดยอดธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง อ๋อครั้งแรกเนาะที่ได้มาที่ได้เห็นความเจริญ ในเมืองเนาะพี่น้อง โดย อืมๆๆบ่เจ้า
ไทยค่ะ
ต้อง ขยันทาย
ลมพัดเย็นดี
เมื่อยบ่เมื่อยบ่ เมื่อยแม่นบ่เนี่ย
เมื่อยแดก็มีความสุขเด้
เนาะ ไป อันนี้ก็คือจะพาพี่น้องทุกคนชมพระธาตุหลวงนะครับพี่น้อง บริเวณมันจะแบบโอ้โหสวยงามมาก สวยงามอีหลี ครั้งแรกที่ได้มาพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลย อันนี้จะเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่นะครับ หอหลักเมืองสมัยแต่ก่อนนะครับทุกคน ก็บ่ฮู้รายละเอียดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง พาพี่น้องไปชมซื่อๆเนาะ อันนี้ข้างล่างก็คือพระธาตุหลวงเนาะพี่น้องโอ้โห สุดยอดอลังการงานสร้าง ของพระบุรุษแต่เก่าแต่เดิมนะครับก็คือเจ้าสยเศรษฐาธิราชนั่นเองพี่น้อง ที่พูดภาษาไทยก็เพื่อว่าสื่อสารให้พี่น้องฝั่งไทยได้รับรู้นะครับ บ๊อบคนลาวนะครับ คนเหนือครับ อูเหนือได้ครับ ใครมีเวลามีโอกาสก็มาแอวได้ครับ ก็มามันก็ไม่ไกลครับ ก็จาก อุดมไซไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็วันเดียวถึงนะครับ เพราะว่ามันมีรถไฟความเร็วสูงนะครับ โอ้โหคลองนี่ใหญ่เลย สุดยอด อันนี้ก็จะเป็นตำนานในการสร้างเมืองเนาะทุกคน รูปแต้มสีน้ำมันพระเจ้าจันทบุรีประ สิทธิศักดิ์หรือพระยา บุรีจันทร์อวยรวย สร้างผู้สร้างพระธาตุสีธรรมหายโศกในปีพศสองร้อยสามสิบหกก็หรือก่อนคศสามร้อยเจ็ด ก็จะเป็นพระธาตุหลวง ดั้งเดิมนะครับ สร้างในสมัยโบราณนะครับ มันจะแบบยังเล็กๆอยู่เนาะ ยังน้อย นี่ก็คือภาพวาดในการ สร้างพระธาตุหลวงนะครับ สมัยโบราณนะครับ มันจะแบบ เขาก็ทำดีเนาะทุกคนก็ช่วยๆกันนะครับ สร้างบ้านแปลงเมืองเนาะ ถึงไม่ใช่ยุคที่เจริญแต่ว่า คนโบราณเขาก็มีไอเดียมีแบบความคิดสร้างสรรค์ที่แบบสร้างอะไรที่แบบมันมั่นคงที่มันดีอ่ะมันยอดเยี่ยมเนาะ รูปแต้มจินตนาการสีน้ำมัน พระเจ้าไชยเชษฐาธิราช ทรงนำพาสร้างพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ก็คือถูกโจรทุบม้าง เอาอ่าทองคำอยู่ข้างในออกนะครับทุกคน สภาพพระธาตุหลวง ภายหลังถูกโจรฮ่อฮ่อหรือว่าจีนนั่นแหละมาทับม้างเอาของมีค่าในปี พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้ก็คือสภาพพระธาตุหลวงภายหลังถูกโจรฮ่อมาทับม้างเอาของมีค่าปี ไปในปีคศพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม โจรฮ่อหรือว่าจีนนั่นเองพี่น้อง มาทับม้างมาทำลายเอาของมีค่าออกไปหมดเนาะ โอ้โห สุดยอดอะผู้แดมนะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของบรรดานายช่างกรรมกรและชาวเมืองเวียงจันทน์ ร่วมกันบูรณะพระธาตุหลวง
บนน้ำกลน้ำกลก็บ่ไหวก็ไหวไปม่วนบัด อ๋อ
จั่งใดม่วนบ่
เออม่วน
รู้สึกดีใจตื่นเต้นเนาะได้มาก็ได้
ดีใจหลาย
จั่งใดสิกลับแล้วเนาะ โอ้โห
ขนมร้านเวราวันพา
อันนี้ก็คือ ภาพวาดหรือว่าภาพแต้มนั่นเองพี่น้อง ในการสร้างพระธาตุหลวงในปี พระเจ้าสิทธาธิราชทรง นำพาสร้างพระธาตุหลวงในปีคศพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้ก็คือภาพวาดในการสร้างพระธาตุหลวงที่แบบสมบูรณ์แบบเนาะ สร้างในปี พันเก้าร้อยแปดสิบสาม ภายหลัง การทาสีคำ ส่วนสนาม ยังเป็นดินหญ้าและดินแดงอยู่ อันนี้ก็คือพาชมอ้อมพระธาตุหลวงนะครับพี่น้อง สุดยอด อันนี้น่าจะเป็นห้างที่ฮดส่งน้ำพระนะครับทุกคน ช่วงเวลาที่ ปีใหม่ลาวหรือว่าวันสงกรานต์นั่นเองพี่น้องก็เคยเห็นอยู่วัดนะครับ เคยไปวัดที่วันสงกรานต์นะครับ เอาจะหดน้ำพระเนาะ อันนี้ทั้งสี่ด้านกว้างใหญ่ แล้วก็ลูกธาตุน้อยๆมีสามสิบลูกเนาะ ความสูงสี่สิบห้าเมตร อันนี้ก็คือพระเนาะ พระโบราณแต่เก่าเด็กเดิม ทองสำริดอันนี้ อันนี้ศิลปะไตลือ อันนี้ ศิลปะลานช้าง ศิลปะราชอาณาจักรลาว ศิลปะลานช้าง
ห้ามจับ
ไม่ได้
ดู
ตื่น ตกใจหมด มาจากฝั่งไทยเหรอ
ครับผม
จังหวัดไหนครับ พระพุทธรูปที่ว่าโอ้โห สาธุ ศิลปะล้านช้าง ก็ครบทั้งสี่ด้านแล้วก็จะกลับแล้วนะพี่น้อง โอ้โหสวยงาม สมคำล่ำลือเนาะ คุ้มค่าที่ได้มาเห็นนะพี่น้องโอ้โหสุดยอด คน เต็มเล็บเลยส่วนหลายก็จะมาพี่น้องฝั่งไทยนะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน คนฝั่งไทยหมด หอสภาแห่งชาติ เดินทางจากธาตุหลวงไปยังประตูชัยเนาะพี่น้อง ว้าว ไปที่พัก
เมื่อยบ่เนาะ นอน
สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมจงมีแต่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะร่ำรวยเงินทองนะครับ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจ ฝาก Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บับนำเด้อครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบใจหลายๆสบายดี